สวัสดีครับ ผมจักรวาลวัชรนาวินนะครับ ที่ปรึกษาการขายของ Mazda Easy สาขาบรมราชชนนีนะฮะ เอ่อผมต้องขอบคุณคุณฉัตรพรเพิ่มทรัพย์มาก ๆ นะครับ ที่มาออก Mazda CX-3 รุ่น Comfort กับผมนะฮะ เอ่อขอให้รถคันนี้นำพาแต่ความสุขแล้วก็ประสบผลสำเร็จในชีวิต เรื่อยๆ ยิ่ง ๆ ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราจะมีการรับประกันของตัวรถ อยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Mazda Care ก็คือ ฟรีค่าบำรุงรักษารถตลอด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตัวนี้ผมได้ตรวจเช็ค รถ รอบคัน ตรวจระบบ พี ดี ไอ ระบบไฟทั้งหมดนะครับ ให้ทาง คุณฉัตรยาพรเรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อผ่านทางผมได้เลย หรืออยากต้องการที่จะใช้ ศูนย์บริการของเราสามารถติดต่อผ่านทางผมแล้วผมจะแจ้งทางแอดมินเพื่อประสานงานเข้าศูนย์บริการให้นะครับ ถ้า ยังไง ผมรบกวนขอคะแนนเต็มสิบเอ่อเต็มเจ็ดนะครับ ในส่วนของแบบสอบถาม นะฮะ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนพเดชจวนสุข ผู้จัดการฝ่ายขายของ Mazda บรมนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณฉัตรยาพรเพิ่มทรัพย์มากที่มาออกรถกับทางเรา ให้ทางเราได้บริการนะครับในการดูแลเรื่องของรถใหม่นะครับ หลังจากนี้นะครับหากคุณฉัตรยาพรนะครับต้องการที่เข้าใช้ศูนย์บริการสามารถติดต่อผ่านน้องเซลล์ได้เลยนะครับ หรือติดต่อผ่านทางผ่านทางผมได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับทางผมยินดีบริการนัดหมายทางศูนย์บริการและประสานงานให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ซ่อมนะครับ แล้วก็ศูนย์ซ่อมบอดี้และตัวถังนะครับ ทางผมยินดีให้บริการ หรือหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับออปชั่นภายในตัวรถนะครับ สามารถติดต่อผ่านน้องเซลล์หรือทางผมได้นะครับ ทางผมก็ยังยินดีบริการให้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้นะครับจะมี แบบสอบถามความพึงพอใจในการซื้อรถคันนี้นะครับ ผมรบกวนคุณฉัตรพรนะครับ ให้คะแนนน้องเซลล์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการขายต่อไปนะครับ ขอคะแนนเต็มเจ็ดทุกข้อเลยนะครับ และมีหัวข้อหนึ่งนะครับในการบอกต่อและแนะนำเกี่ยวกับศูนย์บริการนะครับ ทั้งฝ่ายขายและศูนย์บริการเนี่ยผมขอ ให้คุณฉัตรพรเนี่ย แจ้งบอกต่อและแนะนำบอกต่อไปด้วย